ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับมีเฮทั้งประเทศอีกแล้วนะครับ เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปเล่นกับน้องหมาที่หน้ารถคันหนึ่งนั่นเองครับ ล่าสุดทุกคนวันนี้ใครดวงดีบ้างครับ วันนี้ต้องบอกว่าโอ้โห 37 เต็มๆเลยนะครับ หลายคนครับทุกคนก็ได้มีการแคปภาพเอาไว้ครับทุกคน วินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเล่นกับน้องหมาครับทุกคนที่หน้ารถของลุงเดียใช่ไหมครับ อันนี้อิมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นรถของใคร แต่อุ๋งอิ๋งไปนั่งเล่นตรงนั้นครับทุกคนบริเวณนั้นแฟนคลับ FC ก็เลยหลุดโฟกัสนะครับ ไปที่ทะเบียนรถครับทุกคนต้องบอกว่าทะเบียนรถเนี่ย5737 นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาเลขล่างเต็มๆกันเลยทีเดียวครับสำหรับ 37 นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเลขบนนะครับออก 608662 นะครับ วันนี้ใครโชคดีใครดวงดีบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เรียกได้ว่าเลขเนี่ยตัวเลขต่างๆ อยู่รอบๆตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆนะครับทุกคน วันนี้หลายคนก็ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้ดูกันครับทุกคนสำหรับเลขตัวนี้นะครับ ซึ่งอุ้มอิ่มเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเข้าไปชมเลย คือคลิปนี้เหมือนกับว่าเราได้ชมผ่านๆครับทุกคนผ่านตอนี่แหละ ที่น้องเนี่ยไปหยอกน้องหมาตัวสีดำเนี่ยครับทุกคนแต่ว่าแฟนๆก็บอกว่าเป็นคลิปวิดีโอคลิปแรกเนาะที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยกลับบ้านหลังจากที่กลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็เลยกลายเป็นความเฮงความปังของแฟนๆนะครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนเนาะเป็นคลิปแรกเลย ที่พ่อเอกเนี่ยได้มีการอัพลงบนช่อง หลายคนก็เลยหลุดโฟกัส แล้วก็ภาพนี้เผยแพร่ออกมาครับทุกคนในกลุ่มบ้านฮักเนี่ยเยอะแยะมากมายครับทุกคนเนาะวันนี้อุ้มข่าวกระแสก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับที่วันนี้ดวงเฮงดวงปังครับอย่างที่บอกว่าตัวเลขเนี่ยอยู่รอบๆตัวน้องจริงๆอุ๋งอิงบอกว่าหนูไม่ใช่คนที่บอกหวยแม่นไม่ใช่คนที่บอกตัวเลขแม่นนะทุกคนแต่ว่าก็อยู่ที่พ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับนั่นแหละใช่ไหมครับทุกคนที่ จะไปโฟกัสตรงไหน ถ้าคนไหนดวงดีก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนั่นเองนะครับทุกคนก็หลายๆคนเนี่ยดวงเฮงก็บอกว่าเดี๋ยวแม่เนี่ยจะโอนมาลัยไปให้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะลูกอุ้มอิ่มนะครับก็มีหลากหลายท่านเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะมีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับได้ทักมาถามบัญชีแม่หน่อยกับทางอุ้มอิ่มนะครับก็ได้มีการโอนมาลัยให้กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเหมือนกันก็มีโชคมีลาภเพราะน้องเหมือนกันนั่นเองครับทุกคนนะอันนี้โอ้โหปังจริงๆสำหรับลูกสาวนะครับสำหรับวันนี้ก็แสดงความดีใจด้วยที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ก็โอ้โหลุ้นกันหนักมากเลยเพราะการชัยบอสโจเสียนนท์นะครับคือนั่งลุ้นกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับวันนี้ก็แสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับที่เฮงๆปังๆแล้วก็วันนี้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องอยู่ที่โดมสาวน้อยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหพี่ๆต่างๆก็พากันรุมถ่ายซุปเปอร์สตาร์น้อยกันแบบว่าหลายช่องมากๆครับวันนี้โอ้โหกรี๊ดเลยนะครับวินาทีที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยลงจากรถตู้นะครับทุกคนก็คือแบบโอ้โหเหล่าบรรดายูทูบเบอร์หลายๆช่องวันนี้ก็ได้มีการเข้าไปถ่ายทำนะครับเข้าไปถ่ายทำน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็คือแบบวันนี้โอ้โหแฟนๆเนี่ยก็เฝ้ารอชมรอแชร์รอเชียร์นั่นเองเนาะทุกคนสำหรับ คลิปวิดีโอของน้องนะครับทุกคนซึ่งเมื่อเช้านี้ทางด้านพ่อเอกก็ได้มีการอัพคลิปลงเนาะก่อนจะออกเดินทางนั่นเองและตอนนี้ถึงที่โดมสาวน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะเป็นพระเอกวัดนางเอกออมแอมนะครับทุกคนแล้วก็ หลายๆคนเลยที่ถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งลงวันนี้นะครับทุกคนก็โอ้โหหลายคนก็ต่างคิดถึงน้องนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันนั่นเองครับและที่สำคัญเลยวันนี้พ่อโจก็คงจะคิดถึงลูกสาวนะเข้ามาเนี่ยก็โอ้โหถ่ายคลิปลูกสาวทันทีเลยนะครับและที่สำคัญเลยก็คือวันนี้อุ๋งอิ๋งกินซอยจุนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะดังขนาดไหนไม่ว่ากระแสจะแรงขนาดไหนแต่สิ่งที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทำมาโดยตลอดนั่นคือน้องชอบทานอาหารบ้านๆวางตัวติดดินบ้านๆครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะเป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่ได้แบบว่าไม่ใช่แบบเป็นคนที่ไม่ห่วงภาพศิลปินดังอ่ะสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนน้องก็กินตามสไตล์บ้านๆและนี่แหละคือความที่ได้ใจ FC แฟนคลับไปเต็มๆนะครับสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้ทางด้านลูกสาวด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้น้องนะครับปังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปนะครับทุกคน นะแล้วก็วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปที่โดมคือโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดา พี่ๆยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับที่มีการแบบว่าแห่ไปต้อนรับน้องนะครับสำหรับวันนี้เนาะทุกคนโดยเฉพาะเสี่ยนนท์แบบโอ้โหคิดถึงลูกสาวมากๆเลยนะครับเข้าไปถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งลงรัวๆกันเลยสำหรับวันนี้นะครับตอนนี้เชื่อว่า หลายๆคนเนี่ยก็ ติดตามความเคลื่อนไหวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอยู่นะครับทุกคน นะวันนี้เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องเนาะเป็นการซ้อมใหญ่กับพี่ๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนวันนี้มีเห็นมีออดิชั่นพระเอกใหม่ด้วยเข้ามาที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้นะครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งก็รอ เตรียมซ้อมโชว์ใหม่นะทุกคนแล้วก็ซิงเกิลใหม่ด้วยสำหรับวันนี้ครับทุกคนก็เห็นว่าโอ้โหโชว์ของอุ๋งอิ๋งเนี่ยยิ่งใหญ่ขนลุกอลังการมากๆครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเพลงใหม่ของน้องที่กำลังจะเข้าห้องอัดเร็วๆนี้กับสาวสำน้อยคอยฮักนะครับแฟนๆเนี่ยก็รอติดตามกันนะครับแล้วก็รวมถึงชุดใหม่ด้วยเนาะที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการนำเสนอไปครับทุกคนข้างต้นนี้ก็ถือว่าปังสุดๆนะตอนนี้ก็คือแบบหลายคนบอกว่าเห็นในตอนะครับ อุ้มอิ้มอยากรู้ว่าจะเป็นชุดนี้หรือเปล่าที่จะสวมใส่วันเปิดวงหรือว่าวันโชว์วงนะครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกัน นะครับเนี่ยเห็นไหมครับหลายคนก็ลงคลิปน้องไป นะครับที่โดมสาวน้อยนะครับทุกคนอุ๋งอิงมาถึงแล้วพี่อมแอมก็ลงไปแล้วนะครับทุกคน รอบที่แล้วเนาะทุกคนในการซ้อมเนี่ย น้องอุ๋งอิงนะครับทุกคนน้องก็ได้มีการเลี้ยงนะครับทุกคนเลี้ยงพี่ๆทีมงานทั้งหมดเลยเลี้ยงลูกชิ้นนะครับนี่เห็นไหมฮะ ช่องเสียนนท์ช่องพอการชัยนะครับ Jo1 Jo2 ต่างๆก็คือแห่รุมเลยเนี่ยป๋าอำนาจก็เจอหลานสาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ป๋าอำนาจนี่คือทุ่มสุดๆเลยนะทุกคนกับการทำฉาก แสงสีเสียงเวทีต่างๆนะครับอุ๋งอิงเดินเข้าโดมไปเนี่ยโอ้โห นะครับวันนี้ได้รับกระแสสุดๆเลยนะครับ ดูซิวันนี้พ่อการชัยจะได้ 20 คลิปหรือเปล่าสาวเนาะอย่างที่บอกว่าน้องไปแดนปลาดิบนะครับแล้วมันไม่มีหมูดิบทานนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกลับมาคือแบบโอ้โหนะครับกินซอยจูโชว์กันเลยทีเดียวและเชื่อว่าพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็หิวตามน้องนะครับทุกคนเนาะซึ่งอุ๋งอิ๋งคือแบบน่ารักมากวันนี้นะครับก็ต้องขอชื่นชมจริงๆกับความน่ารักของน้องเข้าไปคือแบบโอ้โหสัมมาคารวะไหว้ทุกคนจริงๆนะลูกสาวนะครับน่ารักมากๆก็ขอให้น้องรักษาความน่ารักของตัวเองแบบนี้ ตลอดไปเลยนะครับทุกคนชื่นชมครับชื่นชมนะครับเป็นคนที่ มีสัมมาคารวะตลอดอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะทุกคนไปเจอใครก็ไหว้ยกมือไหว้สวัสดีตลอดนะครับแล้วก็วันนี้เป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ส่งกำลังใจครับไปให้ทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่โดมสาวน้อยเนาะวันนี้ก็โอ้โหมีการซ้อมเลยก็ขอให้โชว์ของลูกสาวเนี่ยออกมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการสมฐานะซุปเปอร์สตาร์ดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้อุ้มอิ้มก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับโชคดีแล้วก็เฮงๆแล้วก็ปังๆกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของพรุ่งนี้นะครับอุ้มอิ้มก็จะเอาของเนี่ยไปบริจาคกับทางด้านคุณบุ๋มนะครับปนัดดาเนาะทุกคนก็ในนามแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละก็เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามคลิปด้วยกันแล้วกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนนะครับ